อย่างที่เกริ่นเอาไว้เรื่องของครีมกันแดด
ค่ะ
ราชกิจจานุเบกษาประกาศออกมาแล้วเป็นข้อกำหนดนะครับว่ามีสารอันตรายที่เป็นอันตรายต่อปะการังอยู่
ค่ะ
สี่ ชนิดด้วยกัน ซึ่งล่าสุดเนี่ยประกาศแล้วนะครับว่าครีมกันแดดที่มีสารหรือมีส่วนประกอบของสาร สี่ ชนิดนี้ไม่สามารถนำไปใช้ได้ในพื้นที่อุทยานนะครับ หลังจากนี้เราอาจจะต้องปรับตัวกันหน่อย ไม่รู้ล่ะว่าเราจะได้กลับมาท่องเที่ยวกันได้เมื่อไหร่อย่างไร แต่ว่านี่คือเงื่อนไขล่าสุดครับ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เรื่องห้ามนำและใช้ครีมกันแดด ที่มีส่วนประกอบของสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อปะการังเข้าไปในอุทยานแห่งชาติ โดยประกาศดังกล่าวครับระบุว่าปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวในอุทยานแห่งชาติทางทะเลจำนวนมาก มีการนำและใช้ครีมกันแดดที่มีสารอันตรายต่อปะการัง โดยจากข้อมูลทางวิชาการพบว่าสารเคมีหลายชนิดที่พบในครีมกันแดดนั้น มีส่วนทำให้ปะการังเสื่อมโทรม เนื่องจากสารเคมีเหล่านั้นไปทำลายตัวอ่อนของปะการัง ขัดขวางระบบสืบพันธุ์ และทำให้เกิดปะการังฟอกขาวได้ สำหรับสารเคมีตามประกาศนี้นะครับ มีอยู่ สี่ ชนิดด้วยกัน ที่เป็นสารเคมีอันตรายต่อปะการัง ที่จะผสมอยู่ในครีมกันแดด เราอาจต้องเช็คหน่อยว่าแบรนด์ของครีมกันแดดที่เราใช้มีสารเหล่านี้ไหมนะครับ
ค่ะ
หนึ่ง สารออกซิเบนโซน สอง สารออกติโนเซต สาม สารโฟเมทิลเบนไซลิด และ สี่ สารบูทิลพาราเบน นี่ สี่ สารนะครับ เราต้องเช็คว่าแบรนด์ที่เราใช้ยี่ห้อที่เราใช้มีส่วนผสมของสารเหล่านี้ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็จะยาก
อืม
ถ้ามีเนี่ยไม่ได้
จะยากนิดนึงเพราะว่าไอ้ส่วนผสมเหล่านี้เวลาจะดูข้างผลิตภัณฑ์เนี่ย
ครับ
มันตัวเล็กจริงๆเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์อาจจะต้องออกมาบอกนะ
อืม อาจจะยาก
ว่า
อาจจะยากในในวัยพี่บ๊อบ
ค่ะ
ว่าตัวมันเล็ก
แต่ว่าวัยเฟรนช์ฟรายไม่มีปัญหาดูได้
นั่นนั่นเนี่ยฮะเช็คให้ดีเช็คให้ดี
อ๋อเหรอ ตายแล้ว นี่บูลลี่กันกลางอากาศเลยนะเนี่ย
อันนี้เช็คให้ดีว่าสี่สารนี้ไม่ได้นะครับ
หยอกหยอก ค่ะ
ครับ
นับตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะฮะทีนี้ถ้าหากว่าผู้ใดฝ่าฝืนจะมีความผิดตามมาตรา ยี่สิบ ครับ ประกอบมาตรา สี่สิบเจ็ด แห่งพรบอุทยานแห่งชาติ
ค่ะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมเป็นต้นไป นายดำรัสโพประสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติครับก็แนะนำบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถช่วยการอนุรักษ์ปะการังและท้องทะเลไทยได้ด้วยการเลือกใช้ครีมกันแดดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งปัจจุบันทางสมาคมผู้ฝึกสอนดำน้ำอาชีพและผู้ประกอบกิจการท่องเที่ยวเชิงนิเวศหลายแห่งครับก็ได้แนะนำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหลีกเลี่ยงการใช้ครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของออกซิเบนโซนและก็ใช้เฉพาะครีมกันแดดที่มีสินแร่เป็นฐานอย่างเช่น ซิงค์ออกไซด์หรือว่าสังกะสีออกไซด์นะครับซึ่งมันจะไม่ละลายน้ำแล้วก็จะไม่ตกตะกอนไปสู่ก้นทะเลนะครับทีนี้เนี่ยเรื่องของธรรมชาติเนี่ยมันก็จะปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ โดยขณะนี้ครับทางกรมได้มีการส่งหนังสือเวียนไปยังอุทยานแห่งชาติทางทะเลทุกแห่งให้ทราบแล้วนะครับแล้วก็มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังบริษัททัวร์เพื่อแจ้งไปยังนักท่องเที่ยวให้ทราบแล้วด้วยเช่นเดียวกันทีนี้จากประกาศดังกล่าวเนี่ยนายดำรัสบอกว่าไม่ได้หมายความว่าใครก็ตามที่นำครีมกันแดดที่ใช้ไม่ได้เข้าไปในพื้นที่แล้วเจ้าหน้าที่จะยึดนะเจ้าหน้าที่เนี่ยแค่จะเก็บเอาไว้แล้วส่งคืนให้หลังจากที่นักท่องเที่ยวเนี่ยกลับออกจากอุทยานแล้ว โดยยอมรับว่าบางพื้นที่อาจจะขลุกขลักบ้างครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของไทยที่มีการประกาศนี้ออกมาแต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกคนจะเข้าใจสิ่งที่กรมอุทยานทำจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อระบบนิเวศทางทะเลครับ
ค่ะ
หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหประกาศออกมามันยิบย่อยเหลือเกินแต่
อืม
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยง่ายที่สุดคือถ้าเราปฏิบัติตามได้สิ่งแวดล้อมของเราก็จะกลายเป็นธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์แบบแบบ
ค่ะ
ครับ
นี้ตลอดไปนะครับก็ร่วมมือกันครับผมว่าบริษัทที่เป็นครีมกันแดดเนี่ยเขาจะบอกว่าครีมกันแดดเข้าอุทยานได้ ไม่ต้องมาบอกว่าไม่มีสารตัวนู้นตัวนี้มัน
อืม
ค่ะ
งงไปหมดฮะเอา
ครับ
อืม
ว่าเข้าอุทยานได้หรือไม่
ค่ะ
นะ